สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาพบกับช่องของเราเก่งจริงแท้ขอนแก่นวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับ วัดสังขปรีดีนะครับ ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เรามียอดผู้ติดตาม 1,400 กว่าท่านแล้วขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อมานำเสนอนะครับ เป็นสายเหนียวเป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมประสบการณ์เยอะ คือเหรียญนี้นะครับ เขาเรียกว่าสมิง เขาเรียกว่ายางตันนะครับ ยันตะกร้อ เหรียญยางตันยันตะกร้อ ของหลวงพ่อไฉนนะครับ หรือชื่อเรียกอย่างเป็นทางการก็คือบารมี10 ทัศ เหรียญนี้มีประสบการณ์มากมายนะครับ ออกมาปี 2558 นะครับ พุทธคุณเด่นทางด้าน สายเหนียวนะครับ เอาใจสายเหนียววันนี้เป็นยันตะกร้อ เหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ขอเรียนให้ทราบก่อน มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ ก่อนอื่นกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ขอบพระคุณมากที่ติดตามกัน ขอบพระคุณลูกค้าประจำนะครับ มีทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า ขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับ คุณ วุฒิชัยนะครับ คุณวุฒิชัย หลวงพ่ออาจ แล้วก็ หลวง เป็นพระเนาะท่านเป็นพระอยู่นครสวรรค์ แล้วก็ คุณพี่ชูชาติ คุณพี่ชูชาติ หลายๆท่านเลยนะครับ เป็นลูกค้ากันนะครับ มีทั้งลูกค้าใหม่แล้วก็ลูกค้าเก่าเข้ามาเยอะเลย วันนี้เผอิญตรงกับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 ช่องทางการติดต่อของเราครับเพื่อนๆ นี่เลย นี่คือเบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ Line ID สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับ เก่งคือชื่อเล่นผมนะครับ แล้วก็นี่คือความจริงแล้วก็แท้คือวัตถุมงคลที่แท้นะครับ ของหลวงพ่อไฉนนะครับ นี่คือชื่อจริงนามสกุลจริง ส่วนนี้คือบัญชีธนาคารและเลขที่บัญชีนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกัน จัดสร้างเพียงแค่ 1,999 นะครับสำหรับเนื้อทองแดง เป็นเนื้อทองแดงนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อปอกลูกปืนก็ 1,999 เนี่ยครับ ด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อ ยันตะกร้อนะครับ เหรียญนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ วิดีโอที่แล้วที่ได้นำรูปมาให้ดูนะครับ น้องเขาก็ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ เขาก็ทักเข้ามาพี่ผมรับนะครับ อย่าแบ่งให้ใครผมบูชา พอตอนแรกน้องเขาสอบถามราคานี่เข้ามาให้ผมหาให้ ผมก็บอกว่าประมาณ 6,000 ถึง 8,000 นะครับ เขาก็รับทราบจนตอนนี้ตกลงยืนยันแล้วนะครับ ก็คือเหรียญนี้นะครับ แบ่งให้น้อง ไปบูชาในราคา 6,550 นะครับ 6,500 นะครับ เดี๋ยวน้องเขาก็จะแต่ว่าน้องเขาสั่งมาหลายรอบแล้วนะครับทำงานอยู่ต่างประเทศ แต่ตัวเขา เป็นคนไทยนี่แหละครับ เป็นคนภาคอีสานเราอยู่อำเภอโนนสะอาด ก็จัดส่งไปให้หลายรอบแล้วนะครับขอบคุณด้วยขอบคุณน้องด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ได้หาวัตถุมงคลที่สวยก่อนอันดับแรกแล้วก็พอใจนะครับ ต่อไปน้องเขาก็สะกิดมาว่าต่อไปผมเอาพญาเถาะนะครับเจ้าสัวอีสานหาให้หน่อย <laughs> ก็จะพยายามหาให้นะครับ ส่วนพระอาจารย์นะครับที่อยู่นครสวรรค์ก็ให้หาเม็ดแตงให้นะครับผมก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับก็ยังติดตามให้อยู่เพียงแต่ว่า ยังบูชามาไม่ได้นะครับเม็ดแตงเม็ดเล็กๆนี่ครับผมก็คล้องตัวนี้เหมือนกันแต่ว่าผมคล้องด้วยเงิน เป็นเม็ดแตงบารมี นะครับรุ่นนี้เลย สร้างปี 2556 นี่ครับ ท่านให้หาเป็นเนื้อทองแดงครับก็จะหาให้ คุณสุรินทร์ก็ให้หาหยดน้ำให้นะครับ ส่วนหลวงพ่อท่านก็ น่ารักครับท่านก็แนะนำพูดคุยนะครับบอกเล่า90ให้ฟังนู่นนี่นั่น หลายๆอย่างก็ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยากจะบูชาของหลวงพ่อนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่าเรามีหลายๆรุ่นนะครับ มีหลายๆรุ่นมีหลายๆเนื้อนะฮะ ส่วนนี้ก็ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้โอ้โหเพิ่งได้มาสวยครับ เพราะว่าผมก็บอกเข้าไปว่าน้องสวยนะแต่น้องเขาสู้ครับ เขาก็สู้และอย่างเขาก็เชื่อมั่นผมก็รับประกันให้แท้ ลายเซ็นจะอยู่ด้านนี้นะครับทางไหล่ขวาของหลวงพ่อทางด้านซ้ายของเรานี่ครับเป็นลายเซ็นนะครับ อันนี้จมูกนี่โด่งเลยปี๊ดปาด ส่วน จะมีเขาเรียกว่ามี number นะครับเป็นยิงเลเซอร์ทุกเหรียญเลยนะครับ884เป็นเลขหาบเลขนะครับ88เลข8นี่ก็ถือว่าเป็นเลขมงคลเนาะของคนจีนชอบ เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์มากมายทั้งยิงไม่ออกทั้งยิงไม่อันนั้นครับกระสุนหาย หลายๆอย่างนะครับ เป็นเหรียญที่สวยเลยนะครับอยู่ในสภาพซีลเดิม นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ครับ น้องเขาคงจะได้ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ นี่ครับในลักษณะผ่านมือผมมาหลายเหรียญแล้วครับรุ่นนี้แต่ก็ได้แบ่งออกไปนะครับ ก็เลยรู้ว่าในลักษณะเหรียญแท้จะเป็นแบบไหนนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ จะมีการสร้างก็อย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าก็มีบางเหรียญนะครับที่ว่า ทางโรงงานเขาเรียกว่าผลิตมาเกิน จะไม่ได้ตอก number นะครับซึ่งหลวงพ่อก็ได้นำไว้ ที่ขันน้ำมนต์ตอนที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ ก็จะมีอยู่ แต่ว่าถ้าเล่นหาก็เอาให้ชัวร์ก็แบบนี้ครับนะสบายใจมีทั้งโค้ดแล้วก็มีทั้ง number นะครับ เป็นการ การันตีนะครับ ลักษณะก็คืออันนี้คือเขาเรียกว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับเดี๋ยวผมอธิบายหน่อย เหรียญนี้คือเหรียญยันตะกร้อ นะครับ ยางตัน ส่วนเหรียญนี้ที่ว่าเพิ่งออกมาในลักษณะเหมือนกันนะครับ เขาเรียกว่าสมิงยางตัน สมิงยางตัน เหรียญนี้แต่ก่อนตอน ผมเข้ามาเล่นใหม่ๆก็ประมาณ 2,000 นะครับ 2,000 กว่าบาทจนตอนนี้เปลี่ยนมือผมล่าสุด 6,500 ครับไปให้น้อง ด้วยจากความสวยเนาะจากความสวยที่ว่าเขาเก็บไว้ วัตถุมงคลแต่ละชิ้นแต่ละชนิดเนี่ยอย่างสตาร์ทออกมานะครับอย่างเพื่อนๆบูชาตอนนี้ รุ่นนี้นะครับสตาร์ทกันออกไปเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญสภาพนี้ก็คือหลักร้อยเนาะแต่พอเวลาผ่านไป5ปี10ปี ท่านหนึ่งใช้ศึก ใช้พุทธคุณนะครับส่วนท่านหนึ่งเก็บอย่างดีราคาขึ้นไป 2,000 อันไหนที่สวยก็คือราคาค่อนข้างจะสูงนะครับก็ได้คือว่าได้ราคาเต็มเนาะ สำหรับท่านที่สะสมนะครับส่วนท่านไหนที่สึกราคาก็จะลดหย่อนตามสภาพนะครับ ส่วนท่านไหนที่เก็บก็ตัวนี้ครับยันตัวเดียวกัน เนี่ยครับ ลมดำนะครับ อันนี้จะเป็นสมิงยางตันนะครับเพิ่งออกมาแต่ก็มี เพื่อนๆในช่องมา ปิดไป มาบูชาทุกวันครับ ก็บูชาผมก็จะส่งไปเรื่อย นะครับท่านใดที่เก็บก็เก็บช่วงนี้นะครับยังหลักร้อยเพราะว่าต่อไป3ปี5ปีข้างหน้าอาจจะได้มาบูชาแบบนี้ก็เป็นได้นะเดี๋ยวมาให้ดู 6,000 เดี๋ยวชมนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวนี้ก็ มาทำวิดีโอให้ดูเรื่อยๆพอดีช่วงนี้อาจจะเป็นวันหยุด นะครับก็จะมี วัตถุมงคลต่างๆเข้ามานะครับก็จะได้เอามา ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ้อส่วนของนี้ครับหลวงพ่ออาจสั่งตัวนี้นะครับขอบพระคุณด้วยเนื้อเงินโดนบุกไปครับหมดแล้วแทบจะเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะครับ ท่านอยากได้ท่านบูชานะครับบูชาไปอันนี้พูดตรงครับ 4,800 ท่านก็บูชา นี่คือเนื้อเงินนะครับ อันนี้คือเหรียญ7กษัตริย์นาคราชนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่ธรรมดานะครับ <laughs> พิเศษมากด้านหลังจะเป็น เขาเรียกว่าบ่วงนาคบาท นะครับ ด้านหลังจะมีการหลวงพ่อท่านลงเขาเรียกว่าผูกดวงเศรษฐีด้วย ในบ่วงนาคบาทนะครับ ก็จะเป็นแบบ ประมาณว่าคนไหนที่ดวงไม่ดีดวงตกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยได้นะครับส่วนใหญ่ก็คือมีประสบการณ์นะครับในด้านโชคลาภแคล้วค้าขายอะไรประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อท่านก็เสกนะครับเสกเช้าเย็นเลยนะครับรุ่นนี้ ที่สำคัญหลวงพ่อนั้นเสกอยู่หน้าหิ้งบูชาครูของหลวงพ่อด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นการเสกหน้าบูชาครูเทวดาฟ้าดินนะครับ เผื่อบางทีอันไหนขาดอันไหนก็คือเทวดาท่านก็จะช่วยแบบเติมให้เต็มนะครับ เสกมายาวนานนะครับใครได้ไปบูชาเหรียญนี้นะครับก็ชีวิตก็อาจจะมีแต่ดีขึ้นไม่ตกต่ำนะครับ เพราะว่าพญานาคเนี่ย ยิ่งคนไหนที่มีบุญเขาเรียกว่าดุมบุญแบบ สมพงษ์นะครับสมพงษ์กับพญานาคตนนั้นๆนะครับยิ่งค้ำยิ่งคูณนะครับ ยิ่งค้ำยิ่งคูณทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ นี่คือเนื้อเงินนะครับบริสุทธิ์สวยเลย นะครับ ก็จะจัดส่งให้วันนี้เลยนะครับพ่อ ก็จะเป็นนี่นะครับปึ๊บ นี่คือเนื้อเงินบริสุทธิ์ number 298กี่เหรียญรองสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเหรียญสุดท้ายก็คือ299น่าจะสร้างแค่299เหรียญนะครับเนื้อเงิน ของพ่อท่านมาปิดไปเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับ ส่วนพญาเถาะนะครับต่อไปเดี๋ยวจะหามาให้น้องที่เขาบูชาเหรียญนี้นะครับ ก็จะจัดการให้ ส่วนท่านไหนที่ยังอยากได้นะครับสมิงยางตันก่อนก็ได้นะครับสมิงยางตัน หรือจะเป็นนี่ลงยานะครับยิ่งลงยาก็สวย ลงยานะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นเนื้อปอก ลงยาแดงครับพยัคฆ์เจ้าสัว มีเข้ามานะครับ ด้านหลังจะเป็นลงยาลายเสือด้วย พลึบสวยงามครับ ฝากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามให้ด้วยถือซะว่าเข้ามารับชมเนาะท่านไหนที่ยังไม่กล้าก็รับชมไปก่อน ส่วนท่านไหนที่พร้อมบูชานะครับก็ติดต่อเรามาทางช่องทางนี้นะครับ ช่องทางนี้ติดต่อมาครับผมจัดส่งให้ นะครับ อย่างบารมีนะครับเดี๋ยวหาให้ครับหลวงพี่เนาะ พระอาจารย์หลวงพี่อ้วนเดี๋ยวผมหาให้ก็พยายามไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็พยายามจะ อันดับหนึ่งเลยคือผมก็อยากจะ เหมือน เขาเรียกว่าเลือกไว้ให้ตัวเองก็คืออยากจะเลือกพระ คือพระแท้ก่อนแล้วก็พระสวยใช่ไหมครับเหมือนเลือกไว้ให้ตัวเองใช้เวลาให้คนอื่นบูชาเหมือนกันครับเขาก็จะได้ใช้ หรือบูชาพุทธคุณเหรียญที่สวยนะครับทุกคนอยากได้เหรียญสวยอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกผมก็ต้องคัดให้ก่อนเบื้องต้นนี่คือผมสกรีนให้ก่อนแล้วนะครับผมสกรีนให้ก่อนแล้วเบื้องต้นนะครับ แล้วก็จะได้มาเขาเรียกว่า ได้มาซื้อซ้ำบูชาซ้ำก็คือเหมือนว่าเป็นคุณภาพของเราด้วย นะครับ สิ่งหนึ่งก็คือ ผมมั่นใจใน2สิ่งนะครับที่ว่าถ้าจะทำให้ผมยืนอยู่จุดนี้ได้ต่อไปอย่างยาวนาน2สิ่งนั้นก็คือความจริงกับวัตถุมงคลที่แท้นะครับ ผมต้องมีความจริงนะครับมาสู้และมีของแท้มาให้ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผมเนาะผมคิดประมาณแบบนี้ อันนี้ก็ยังไม่แพงนะครับหลักร้อยเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรครับใครจะรอให้ขนาดนี้ก่อนก็ได้ <laughs> แซวเล่นครับ เพราะส่วนนี้ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคนนะครับ ไม่เหมือนกันบางคน เก่งสิ้นเดือนนะเก็บไว้ให้พี่หน่อยได้เลยบอกกันครับสามารถพูดได้บอกกันได้ เดี๋ยวผมเอาชิ้นนั้นเอาชิ้นนี้นะครับ อยากได้5พยัคฆ์อยากได้อะไรเงี้ยก็บอกกันได้นะครับ ก็จะจัดส่งให้นะครับเอาตามกำลังที่เราไหวที่เราชอบนะครับ เอาที่เราดูแล้วเราชอบนะครับถ้าเรายังไม่พร้อมรับชมไปก่อนครับ รับชมไปเรื่อยๆพอรับชมไปแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยกดกระดิ่งไว้เลยครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีวัตถุมงคลชิ้นไหนเข้ามาผมจะเอามาลงให้ เดี๋ยวผมจะมาลงให้อีกนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับกลับมาจากการทำงานพอดีเดี๋ยวมาทำวิดีโอให้ดูเรื่อยๆขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอให้ผู้ที่รับชมผมอยู่มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนนะครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยคิดสิ่งใดสมปรารถนามั่งมีเงินทองนะครับสาธุ วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับเพื่อนๆมาบอกว่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ แอนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ